ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่ทุ่งนานะคะ วันนี้เรามาดูแปลงผักของเรานะคะ ไม่ใช่แปลงผักของเราหรอกค่ะ แปลงผักของพี่เนาะ อันนี้พี่ปลูกไว้แบบหลายอย่างมากเลยนะ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะ เอ่อ นี่ อันนี้คือข้าวโพดนะคะ ข้าวโพด ข้าวโพด ต้นเล็กๆก็มีนะคะ ไม่ใช่หญ้านะคะ ไม่ใช่หญ้า ต้นข้าวโพด อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปดูแตงโมกันนะคะ นู่นนะคะ นกนกนี่ก็คือทุ่งนานะคะ บรรยากาศ นี่นี่คือแตงโม แตงโมอันนี้ยังไม่มีผลนะคะ เพิ่งปลูกเนาะ นี่สวยๆนู่นไปถึงนู่นเลยนะคะ นู่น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  นี่ก็คือต้นข้าว